พลังงานรวมนะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมนะ น้อมจิตน้อมใจไปกับหมอดาวนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ชุดนี้ ไพ่สามใบนี้จะบอกอะไรกับคุณเนื่องในวันออกพรรษานะคะ เนื่องในวันออกพรรษาไปแล้ว สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณน้อมจิตน้อมใจไปกับหมอดาวกันค่ะ นะคะ มาดูกันใบที่หนึ่ง ว้าว สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ The Sun ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดเงิน งาน รัก ทรัพย์สิน การเดินทาง การเรียนนะคะ สำเร็จนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูใบที่สองกันนะ หลังจากออกพรรษาไปแล้ว สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าวนะคะ ไม่ว่าคุณจะ คาดหวังเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการลงทุนนะคะ การย้ายเมือง ย้ายที่อยู่อาศัย หรือกำลังวางแผนอะไรเกี่ยวกับอนาคตของคุณ สดใสค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะวางแผนจะไปอยู่ต่างประเทศ วางแผนการสร้างงานใหม่นะคะ การทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนนะคะ ความสำเร็จแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะ ความรักก็จะสดใสนะคะ คุณปลูกต้นรักอยู่นะคะ ความรักของคุณก็จะมีแต่ความสุขนะคะ พัฒนาชัดเจนขึ้นนะคะ มีความสุขในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ มาดูใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายนะ ว้าวนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมจริงๆ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องการงานความรักนะคะ แม้กระทั่งเรื่องนะคะ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณจะเป็นผู้ที่โชคดีทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ หลังจากออกพรรษาไปแล้ว สิ่งดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีณเมตตา โอกาสดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณ ดวงเปิดชีวิตเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พร ถ้าเป็นคุณ ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษคุณก็จะได้เจอนารี อุปถัมภ์หรือจะได้เจอผู้หญิงที่คุณใฝ่ฝันว่าสเปคคุณอย่างง้นอย่างนี้คุณก็จะได้เจอผู้หญิงลักษณะนั้นที่คุณนะคะ ต้องการนะคะ เรื่องงานก็เช่นกัน เรื่องการเงินก็เช่นกันนะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในกำมือของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่มี sixth sense ที่แรงกล้า ทำอะไรนะคะ จงเชื่อมั่นใน sixth sense ของคุณ ในความสามารถของคุณ ดวงคุณเปิดแล้ว ขอให้คุณลงมือทำตั้งแต่ ออกพรรษานี้ไปนะคะ ดวงเปิดชีวิตเปิดจะเป็นผู้ที่เข้าถึงทางโลกและทางธรรมนะคะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง การงานก้าวหน้า ความรักดีจะมีคนเข้าหาสามารถเลือกได้นะคะ ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกนะคะ การเงินสดใส การงานสดใส ความรักดีมีสิทธิ์เลือกนะคะ เป็นผู้ที่จะเข้าถึงทางโลกและทางธรรม ใครคิดจะไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ หรือเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดสำเร็จค่ะ ทุกอย่างอยู่ในกำมือคนนะคะ Sixth Sense ของคุณจงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะคะ ทุกอย่างอยู่ในไม่เกินความสามารถของคุณนะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะชีวิตของคุณดีมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่เตือนก็คืออย่าโลเลกับสิ่งที่คุณกำลังลงมือลงมือทำ อย่าเป็นคนโลเลให้เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ Sixth Sense ของคุณ ความสำเร็จอยู่ในมือคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คือไพ่พลังบวก ขอให้เป็นพลังงานของทุกท่านที่ได้ผ่านมาเจอนะคะ โชคดีค่ะ